สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมอ้าวสวัสดีค่ะ
นอนสวัสดีค่ะ
แพ้กับอีพี่เลี้ยงนางงามยวน <coughs> ซื้อร้านหยังก่อนนาง
อโลฮา
อโลฮา
คาเฟ่
อโลฮาคาเฟ่เป็นของเดอะไทยรีสอร์ทที่หมองที่ข่อยเฮ็ดงานหมองที่ร้านเฮ็ดงานนี่แหละเนี่ยหมองที่ข่อยเคยเฮ็ดงานอยู่ <coughs> อยู่บางแสนค่ะ เนี่ยค่ะร้านกาแฟ
มอไซค์มา ไปเลยไหลไหลไหล
ไหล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 
ไหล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 
จับแม่นยังไหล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 
ไหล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 
อืม อันนี้อยู่บางแสนค่ะฝนกำลังสิตก
อืม
จ้าตกบ่ตกดอก
คือมันยังที่หลายมือเรา
อืมคืม เดี๋ยวสิพากันไปอ่างศิลาไปเบิ่งตลาดปูตลาดปลา <coughs> หาล้อเล่นอ่างศิลาน้ำกันค่ะ
มีรับไหมนะคะแล้วส่งทางไกลให้
โอ้ นี่กุ้ง
ที่เดินทางไกลบอกนะมีถุงเดินทางมีกระเป๋าคู่นะอยากดูเลย
ค่ะ นั่นปูไข่เหรอคะ
ปูไข่ทุกตัวเลยพี่เดี๋ยวหนูให้เอายี่สิบหกไข่ไป ตัวคู่ก็สามตัวโลพี่
ฮะ
ตัวหนึ่งประมาณไม่เกินห้าตัว
อืม
แกะให้ดู
เอาไข่ไข่นะคะ
มาแกะให้ดูนะพี่
อืม อืม มีราคาหกร้อยห้าสิบ แปดร้อย
พี่ถ่ายชื่อร้านด้วยก็ได้นะนามบัตรเดี๋ยวผมแจก
อ๋อ แม่ค้าเพิ่นแกะให้เบิ่งพร้อมว่าไข่บ่ไข่ อืม
หาเต็มเต็มไม่ก่อนนะ อืมเขาเพิ่งเลือกเสร็จเหมือนกัน อ่านี่เต็มเลยพี่
อืมอ๋ออย่างนั้นไข่
พี่อยู่ไหนกันเนี่ยมีรับส่งได้นะ
หนองมนค่ะ
แค่นี้เองเหรอ
ใช่
ผมนึกว่าอยู่ต่างจังหวัด
เออ
อยู่แค่นี้เอง
ค่ะ
พี่ถ้าเกินโลนึงได้ใช่ไหม
ค่ะได้ค่ะ
จะได้เอาไปใหญ่พี่ไปเลยทั้งนั้น ไข่มีนะพี่แต่ว่าไม่เยอะนะวันนี้มีแค่ถาดนี้ถาดเดียว
อืม
ตะกร้านี่สองขีดนะพี่ พอดีเลยโลนึงเลยนิดหน่อยก็ช่างมันไม่เป็นไร
โอเค
พี่นึ่งเนาะ
ค่ะ
นึ่งใช่ไหม
อะไรนะคะ
นั่งนั่ง
นึ่งค่ะ
เป็นหกร้อยแปดสิบพร้อมนึ่ง
โอเคค่ะ
พี่ได้สี่ตัวนะ ไม่เกินสิบห้านาที
หักไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
โอเค
สิบห้านาทีที่ถ่าเอา
พี่เอาไข่เท่าไหร่บอก
อ่ะ
ค่ะเขา
ว่าถ่าเอาเนาะ
ฮะ
ว่าถ่าเอาเนาะ
วอนยังรอเบิ่งกัน
เพราะว่าคนแก่ไทยไปแล้วซื้อไปแล้ว
ฮะ เขาเห็นใครอยู่ดอก เขาบ่กล้าโกงดอกสิ
เพราะมันบ่โกงเพราะว่าบ่แกะฮอดไข่ให้เบิ่งเวลา
อืม
บ่แกะ
อืม เอาบ่ล่ะกุ้งอ่ะ
กล่องเล็กสองร้อยกล่องใหญ่อ่ะไอ้สามห้า
เอายำปูบ่ อืม ป๊าด สดสด กิโลละสองร้อยแปดสิบ จัมโบ้
สาม
ติงน้ำกรอย ยำปูสดสด
กั้งไข่
สั่ง ป๊าดถูกเนาะ ร้อยเดียวถาดละร้อยพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเอาเบิ้งเอา อืม
เลยไหมคะ
อันนี้เขาเรียกปูอะไรนะหนู
ทะเลปูดำจ้า
ปูดำ ปูเนื้อ
ก่อนได้นะ
ปูไข่
เดี๋ยวหนูลดให้สี่ห้าเป็นสี่ร้อยเลยค่ะ
ค่ะ
แบบนึ่งแล้วก็มีนะ
ค่ะ ป๊าดพี่น้องตัวบักใหญ่หอยแครง ใหญ่เนาะ โลละร้อยสี่สิบบักใหญ่หนึ่ง
สะอาดกว่า
อืม หอย นี่หอยนางรมมันบ่ หอยนางรมสด หอย
วนไปวนไปอย่างนี้
นี่หอยหวานสิ อืม ป๊าดหอย
หอยหอยหอย
อืม สุดยอด ป๊าดยำพี่น้องค่ะ อันละร้อยห้าสิบ อันละร้อย มีแต่ถึกๆอยู่ตลาดอ่างศิลาชลบุรีนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เอากุ้งเนาะ หอยแครง
ลวกให้ด้วยไหมคะ
อืม ลวกเอาลวกลวกลวก
ลวกเลยค่ะ
มันสิสะอาดบ่ล่ะเขาลวกให้ พี่น้องป้องไปเจ้าขามาฮอดบ้านแล้วค่ะ ได้ปูหนึ่งโล ได้กุ้ง ได้ปู ได้บักหอยแครง ตำบักฮุง กุ้งแช่น้ำปลาของอีพี่เลี้ยงนางงาม แล้วก็ เอ่อบักทุเรียน มาเด้อพี่น้องป้องไปเจ้าขามากินข้าวน้ำกัน วันนี้อ่ะฉลองอาหารทะเลค่ะ นี่ มาแล้วผักโอ้คนสวยไหมคะพี่เลี้ยงนางงาม
ผัก
ผักรอน
กินให้เบิด
กินเบิดนี่พาน้องไปเล่นโรงเรียนเตี้ย <laughs> พาน้องไปเล่นวัดซะเนาะกินเบิดนี่พาน้องไปเล่นวัดเด้อที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กินเบิดบ่น้อบาทเนี่ยซุ้มเฮาอ่ะ มาค่ะพี่น้องพ้องไปเจ้าค่ะมากินน้ำกัน อีปูไข่ มีแต่โตไข่ไข่ พี่เลี้ยงนางงามเป็นผู้แกะแกะให้พี่น้องเขาเบิ่งดูว่ามันไข่แท้บ่
แต่ว่าหนูมักได้ร้านนี้นะเขาแกะให้เบิ่งดี
อืมแกะให้เบิ่งพร้อม เขาไปอยู่ต่างแดน กินข้าวแล้วก็
ไปหาเลาะ
สิพากันไปหาเลาะจักหน่อยร้านกาแฟหม่องหันหม่องนี้แหน่ ไป ไปห้างไปหยังแหน่ จะเป็นไข่บ่
ประมาณนี้แหละ
อืม ไข่ก็ซ้ำนี่แล้ว
อืมต้นตัวใหญ่ดิเป็นจังได
อืม บักหอยแครงก็บ่แพงเด้อค่ะอาหารทะเลเดี๋ยวนี้มันก็สิหลาย โลละร้อยสี่สิบติของเขาอะ
จ้ะ
ร้อยสี่สิบ
ที่ตัวนี้
อันนี้อีกระปูนี่ หกร้อยห้าสิบ แล้วค่าเขาเจ้าหนึ่งให้ หนึ่งสามสิบเดียว
สามสิบบาท
ไปเบิ่ง
อืม
อืมโอ้ไข่หลายอยู่
อีกลง อืม
อืมไข่หลายอยู่เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆมีแต่อีกระปู กินล้น น้ำจิ้มพี่น้องป้องไปเจ้าขา น้ำจิ้มแซ่บๆตำบักหุ่ง
มาเอาข้าวเหนียวเลยขนมเส้น
ข้าวเหนียว
เอาเอาขนมเส้น
ย้ำหน้ามึงเห็นแล้วถามว่ากินจะค้นเนี่ยติ กินสองคนเท่านี้ล่ะ คลิปนี้พอไว้สำนีจังพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลาคลิปนะ
สวัสดีค่ะ